นะครับ นี่คือเป็นตัวยานะครับนะ ผมยังไม่สับทีนะครับนะ เป็นสะเก็ดเงินนะครับ เป็นตัวนี้เป็น มันก็คู่กับเกล็ดฤาษีเนาะ นะ เป็นยาลัดดวงที่หนึ่งเลยครับนะครับ แต่ว่าตัวผู้ตัวเมียนั้นเรายังไม่เอาที เพราะว่าอันนั้นมันหาได้กับหาได้บ้านๆ กัน ตัวนี้หายากครับผมครับ ซึ่งก็ อันนี้
ตะวันเปรียง
ตะวันเปรียงนะ นี่ตะวันเปรียงเป็นยาอย่างไรพี่น้องนะครับ เรายังไม่สับทีนะครับ นี่เราเอามาจากหลังบ้านเดี๋ยวนะครับ ไม่ได้หาไหน ปลูกกับปลูกตั้งข้างบ้าน เห็นไหม กับปลูกกับปลูกครับ ต่อเรื่องยาเดี๋ยวนี้ทำให้ปลูกหายากครับผมนะครับ ตัวนี้ครับ ยังลุ่มได้ครับ ยังลุ่มเลือดนะครับ อันนี้ตะวันเปรียง ตะวันแดง
ตะวันแดง
นี่ตะวันแดงนะครับนะ คือสองตัวนี้ พวกนี้คู่กันเลยนะ ต้องคู่กัน สรรพคุณคล้ายๆ กัน ต้อง คือมันหลายกันได้ครับผม พวกนี้นะครับ ครับ แค่นี้ก่อนครับผม